มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดปวกเห็ดปวกครับพี่น้องมื้อนี้โอ้เพิ่นเอาไอ้ของฝากครับมาแต่พุ่นล่ะครับจากบ้านบ่าวถนอมพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ้ายชายเพิ่นเอาฝากครับพี่น้องมื้อนี้ระเบิดระเบิดเด้อพี่น้องว่ามันซอยจุ
อำเภอ เว้าไป
อืมผักเกษตรนี่ล่ะ
มาหน่อยปลูกไปพี่น้อง
เห็ดปวกออกบ่เนาะ โทรมาบอกให้เด้อพี่น้องเอ้ย ครับแก้วน้ำ สวัสดีครับสวัสดีตอนสีเช้าๆครับพี่น้องบ้านนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้มากินแกงเห็ดปวกนำกันครับมื้อนี้โอ้ยเพียบพี่น้องเอ้ย ดอกกระเยงงามๆครับพี่น้องแกงเห็ดปวกเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้แฟนครับสุหมองสุบอนครับพี่น้อง พร้อมแก้วครับนี่แก้วสมๆครับนี่ พี่น้องแก้ว มามาพี่น้องมา หาปลาขาวปลาปลากินกันครับพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสุหมองสุบอนครับผมสวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่กันฮอดสุขุสุขคนครับ
จ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
บ่าวปุ้ยจุปาครับผม มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดปวกเห็ดปวกครับพี่น้องมื้อนี้โอ้เพิ่นเอาไอ้ของฝากครับมาแต่พุ่นล่ะครับจาก บ้านบ่าวถนอมพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ้ายชายเพิ่นเอาฝากครับพี่น้องมื้อนี้
อำเภอ อำเภอหัวตะพาน
แม่นเพิ่นหัวตะพานครับพี่น้องหรือว่าบ้านสะแงะครับ มาเด้อสุหมองสุบอนครับมื้อนี้มากินแกงเห็ดปวกนำกันครับมื้อนี้
อำนาจ อำนาจเจริญ
มามาพี่น้องมามาจำเนี่ยแม่วันศิล
จำอยู่จ้า
เอา ตัวน่ะดอกง่ายๆเป่งๆครับพี่น้องเอาใส่ผักเอาไปนำนี่ โอ้น้ำลายไหลครับพี่น้องอ่ะส่วนน้ำรองคอจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สมดีเว้ยต้มเส้น ยอดผักติ๋ว
แกง
แกงเสีย มาพี่น้องหาผักขับปลากินน้ำมันครับมื้อนี้พร้อมแก้ขมๆโว้ยว่าแม่นอัน
เอ้ย
ซอยจุ ระเบิดระเบิดได้อพี่น้องว่าแม่นซอยจุ
เว้าไป
อืม
เลยเถิด
อืม อือหือ สมศรีมอยพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวก
แจ่ว
อืม
จูดแจ่ว
เออ ขอทา ผักบานๆเนาะพี่น้องผักเกษตรนี่ล่ะ
มาหน่อยปลูกไปพี่น้อง มันมักมาขึ้นขี้ ยามนั้นยามกินข้าว ยามมานั่งอยู่อู่อยู่หยัง มักให้เราอุ้ม ซั้นก็สิมาวนยามกินข้าว
อื้อหือ เห็นไหมเนาะแถวหัวตะพานเห็ดปวกออกบ่เนาะ โทรมาบอกให้เด้อพี่น้องเอ้ย อือหื ม มา มาหน่อยร้องเพลงให้ฟังบ่
อยู่หั้นล่ะเดี๋ยวไปปล่อย เหลือโตนพี่น้อง
อืม ทราบกินข้าวแล้ว ไม่เอา กินข้าวเหนียวก็เลี้ยวเบื้องหน้ากันครับ
บ่
<coughs> ย่านมันที่จาก
บ่
คุยคำไหนเลี้ยวเบื้องหน้าบ้านนั่น
มันจะเป่าเฮ็ดหยัง
เอา
มันร้อน
ไม่ฮ้อนแล้ว ฮ้อนกับเป้าตัว จะควบได้ไหม
แต่ตำบักหุ่งก็ยังเป่า
ออกสีหวานๆจักหน้อยพี่น้อง ยำปุดๆค่อยๆ คำยำตักตินหน่อย ตักตินเป็นในผู้สูงมือได้หน่อยบ่รู้จักเลยพี่น้อง โอ้ จวดเลยพี่น้องแก้ว ครับแก้วนำ เขากับท่านในบ้านนะเพิ่นนี่พี่น้อง เพิ่นเกิดงามมาแล้ว
พี่น้องถาม
มันก็
จะสร้างหยังอยู่
มันก็ไถหน้าหุด
จะสร้างหยังอยู่
พอได้ผูกงัวผูกควายไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้เล็มหญ้าจักหน่อย
คันได้ยากก็บ่ได้เข้า
อืม <coughs> ให้งัวเล็มหญ้าไปนำเรื่อยๆจังหว่านเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่ห้อง อือ
มันได้ลาปานใดดอก มันลามันสิเข้างอกแล้วพี่น้องเขาเจ้าว่าน
แม่น้องไผ่ก็ทำงานดอก
แม่น
ลงโคกหว่านไป
บ่ แม่นบ่เลาลักเฮ็ดล่ะบุ
เราไปโคกมื้อนั้นเลายังบ่ทันได้หว่านอยู่ เลาอยู่แม่น้ำโขง
จักละถ้าเราอ่อนวานออนไลน์ ลงล้นวานเก่าไปนะเด้อว่า เจ้าตำรับผักอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ผักเกษตร
บ่มีผักอื่นก็ว่าโลด
อ๋อนี่เรียกสลัด มันโดนมากินแต่หนึ่งก็มาเบรกกันไว้แต่พี่น้อง แม่รุ่นให้กินน้ำบ่เนาะ
ข้อยบ่เฮ็ดให้กินเด้อ <laughs> อ้าว บ่กินนำก็เฮ็ดให้กินคือเก่าล่ะพี่น้อง
<coughs> ตะคริวกลุ่มเลย
เบรกอะ
ว้ามันโดนให้กินแต่หนึ่งก็มันคักเติบเลยพี่น้อง แกงเห็ดปวกครับ
บ่ได้มาง่ายเดะเนาะ
ไม่บ่แล้ว มันบ่เกิดบ่พ้อก็บ่ได้ละ มันบ่เชื่อ อืม
เมียกินแต่ผักติ้วสิว่า แซ่บพี่น้อง
<coughs> กินข้าวกินน้ำมันย่อยอาบข้างน้อยเพิ่นว่า เสร็จรวยมันยังแซ่บ อืมจุ่มเจียว อืม แซ่บ คักขนาด หลุมปูดแก้ว
ท้องมันดีใจมันได้กินแกงเห็ดปวก
อืม เพียขามา โอ้ขายเห็ดเป็นเสาไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม
ไปกินข้าวปุ้นเนาะ อยากบ่
กินได้หมด
ผักขาป่งหลายหลาย
อืม
ไม่อยาก
<coughs> ดอกเห็ดปวกปานเขาเจ้าให้มันดอกใหญ่ครับ
อืม
อือฮึ
มันบ่แม่นเห็ดปวกจิกมันก็ดอกใหญ่เดะ เห็ดปวกจิกมันยังดอกน้อย
บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์เด้
ฝนสิหมด ฝนสิหมด เห็ดปวกจิกยังน้อย อันนี้เห็ดปวกใหญ่ ปวกขาว
<coughs> เพิ่นว่ามันออกอีกแล้วโทรมาบอกพะนะ
พ้อไปแล้วจั่งซี้ไคเนาะ ให้ไปไงเอาไงเอามา
อืม กลับมายังแต่ห้อยติ ไงเอา
อื้อหือ เพิ่นขึ้นโคก
อืม
เพิ่นขึ้นโคก แบกเสียมไป เพิ่นมาแต่นา
จักเพิ่นสิไปไสว่าเพิ่นขึ้นโคก
แบกเสียมเนาะ ขึ้นโคกอะ
อันไปซื้อเสียมใหม่มาบ่
ค้อนกะตา ป๊าด ดอกนี้แหมพี่น้อง
สุดยอดล่ะเพิ่น
นี่
คักแน่อีหลีเดะดอกเห็ดปวกบ้านเพิ่น
ดอกบักใหญ่เลย เถลอ ไปพ้อจั่งซี้แหมเนาะ
อืมให้คือกันน่ะ
ฟ้อนซะก่อน
อืม
คาแต่ฟ้อนอยู่หมู่ไงเอาหมด ไงเทิงเสียมกันก็มี ผู้หนึ่งไงขึ้นแล้วบ่ทันได้หยิบเอาไงขึ้นอีก
เนี่ยดอก ซื้อท่าบ่ได้ต้องว่าเด้อติอืม
จ้าบ่ได้เดะ จ้ะ บ่ ขานี่คือหวานแท้
หวานสุขาเนาะ
หือ ขาใหญ่ใหญ่แหม
อืมอ้อ
กำลังสิเล็ง
มาเสาไฟฟ้าเร่งสูงอื้อฮือ
ยังอยู่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวคำแปร
โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งหวานหวานแกงเห็ดปวกลูกแก้วนำ
ใจเย็นใจเย็น
ลูกน้องอยากออกครับพี่น้อง
กินแล้ว
อืมแซ่บ
กินนะ ของเขาอ่ะ เขาอันนี้สิให้อะเดะ
คนสิเอานำ ถ้าได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้องเอ้ยป้าพี่ป้าน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องมื้อนี้เปิดพอยำใดเห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่า เอาผู้ใดตาบอดในมือตาใดครับยางบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคดขางอกให้ขาซื่อคิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบขอให้สวงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สมบูรณ์สบายครับพี่น้องลูกกองแกงเงินมาไปหาแผงเห็ดครับมื้อสั่นกะย่างเขาโคกเด้อพี่น้องเด้อได้เห็ดปวกเสียนซับจุดๆๆๆจะมาแกงให้ดีหน้าฟูรัวๆพี่น้องกินบักติ้วเบ็บใส่ เทจวกใส่ซ้ำไงครับสดโกกพี่น้องตอนเห็ดปวกแล้วลิๆๆๆตูนจุดลงกระเพาะเอี่ยมอากตุบดากเปะย่างเซยพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไข่จะจนพี่น้องร่ำรวยสุขสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่เจียวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มันเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> พาพี่พี่น้องกินข้าวครับคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ